เมื่อท่านอุปติสสะและโกริตะได้อุปสมบทแล้ว เพื่อนพรหมจารีทั้งหลายนิยมเรียกท่านว่า สารีบุตรและโมคคัลลานะ แม้พระตถาคตเจ้าเองก็ตรัสเรียกอย่างนั้นเหมือนกัน นามอุปติสสะและโกริตะ ได้หายไปพร้อมกับการอุปสมบทของท่านทั้งสอง พระโมคคัลลานะเมื่ออุปสมบทแล้วได้เจ็ดวัน ไปทำความเพียรอยู่ณใกล้หมู่บ้านกาลวาลมุตตคาม ถูกความง่วงครอบงำ ไม่อาจให้ความเพียรดำเนินไปได้ตามปกติ พระศาสดาเสด็จไปณที่นั้น ทรงแสดงอุบายสำหรับแก้ง่วงเช่น เมื่อความง่วงครอบงำ ให้เอาใจใส่ใคร่ครวญถึงธรรม ซึ่งได้ฟังแล้วได้ศึกษามาแล้ว ถ้ายังไม่หายง่วง ควรสาธยายคือท่องออกเสียงธรรมะ ที่ได้ฟังมาแล้วศึกษามาแล้ว ถ้ายังไม่หายง่วง ควรย้อนหูทั้งสองข้าง เอาฝ่ามือลูบตัวไปมาบ่อยๆ ถ้ายังไม่หายง่วง ควรลุกขึ้นยืนแล้วลูบในตาด้วยน้ำ เหลียวดูทิศทั้งหลาย แงนดูดวงดาวนักขัตฤกษ์ ถ้ายังไม่หายง่วง ควรทำในใจถึงแสงสว่างว่า บัดนี้สว่างแล้ว บัดนี้สว่างแล้ว ทำจิตให้มีแสงสว่างเกิดขึ้น ให้รู้สึกว่า เหมือนกันทั้งกลางวันและกลางคืน มีใจเปิดเผย ไม่มีอะไรหุ้มห่อ ถ้ายังไม่หายง่วง ควรเดินจงกรม คือเดินกลับไปกลับมา พิจารณาข้อธรรมสำรวมอินทรีย์ ไม่ส่งจิตไปภายนอก ถ้ายังไม่หายง่วง พึงนอนแบบสีหสายา คือตะแคงขวา ซ้อนเท้าให้เหลื่อมกันเล็กน้อย มีสติสัมปชัญญะ ตั้งใจจะลุกขึ้นในทันที เมื่อรู้สึกตัวครั้งแรก ด้วยมนสิการว่า เราจักไม่แสวงหาความสุขจากการนอน จากการเอนหลัง จากการเคลิ้มหลับ ดูก่อนโมคคัลลานะ อีกอย่างหนึ่ง เธอควรสำเนียกอย่างนี้ว่า เราจักไม่ชูงวง คือถือตัวทะนงตนเข้าไปสู่ตระกูล เพราะถ้าภิกษุชูงวงเข้าไปสู่ตระกูล เธอจะร้อนใจเป็นอันมาก บางครั้งบางคราวคฤหัสถ์ทั้งหลายเป็นผู้มีกิจมาก มีธุระมาก อาจนึกไม่ถึงภิกษุผู้เข้าไปสู่ตระกูล ภิกษุผู้ชูงวงอาจคิดมากว่า บัดนี้ใครหนอยุยงให้เราแตกจากตระกูลนี้ มนุษย์พวกนี้ จึงได้มีอาการที่เหินห่างจากเรา มีอาการอิจฉาระอาใจต่อเรา เมื่อไม่ได้อะไรอะไรจากตระกูลนั้น เธอก็เก้อเขิน ครั้นเก้อเขินก็เกิดความคิดฟุ้งซ่านไม่สำรวม เมื่อไม่สำรวม จิตก็จะห่างจากสมาธิ